สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาข้อเขียนของคุณอาคมมกรานนท์มานำเสนอครับ อสัตตบุรุษกลับบ้าน เห็นภาพอสัตตบุรุษกลับบ้าน ดูหน้าตาไม่ค่อยจะเบิกบานสักเท่าไหร่ และยิ่งเห็นใส่ปลอกคอเหมือนไอ้ตาลที่บ้าน ใส่เฝือกที่แขนด้วย ดูไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่ เห็นภาพแล้วรู้สึกผะอืดผะอมให้ได้ ยิ่งมาเห็นตำรวจไทยด้วยแล้ว มีความชื่นใจจริงๆ ที่ให้ความอารักขาโจรปล้นชาติอย่างเข้มแข็งจังเลย ทำให้รู้สึกว่าบ้านนี้เมืองนี้อำนาจสูงสุดไม่ใช่สามอำนาจหลักเสียแล้ว เพราะตอนนี้อำนาจสูงสุดคือกรมราชทัณฑ์ อยากดูตอนต่อไปว่าอธรรมจะชนะธรรมะจริงหรือ นี่แหละคือการเหลื่อมล้ำที่สุดในโลก คนเรานี่ก็แปลกนะ แช่งตัวเองว่าป่วยหนักมาหกเดือน วันนี้ขอให้ป่วยจริงๆเถอะจะได้ตายคาบ้าน ไม่ทราบว่าจะหน้าหนาหน้าทนไปถึงไหน กี่เรื่องแล้วที่ตลอดชีวิตทำทุกอย่างเพื่อเงินเพื่ออำนาจ โกงมันทุกอย่างให้ถูกกฎหมาย ชะตากรรมของประเทศไทยเราวันนี้ ด้านหนึ่งเป็นขบวนการล้มล้าง ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นข้าราชการอัปรี คิดดูแล้วกัน สี่คดีที่โกงมากว่าหมื่นล้านบาท เป็นการทำผิดอย่างโจ่งแจ้ง แต่ผิดไม่ติดคุก แล้วอย่างนี้ประเทศไทยเราจะเป็นยังไง วันที่ลงเครื่องบินมา เดินออกปลอ ไปอยู่โรงพยาบาลอะไร รักษาตัวอยู่ตั้งหกเดือน แขนคอหักหมด ยกเว้นหน้าด้านที่ยังเสมอต้นเสมอปลาย รวมทั้งครอบครัวด้วย สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ตราบใดที่บาปยังไม่ส่งผล เหล่าคนชั่วก็เห็นเป็นของดี เมื่อบาปผลิตผลออกมาเมื่อใด เมื่อนั้นพวกเขาถึงจะรู้ถึงพิษสงของบาป ต่อไปนี้เป็นรายนามผู้ละเมิดและฝ่าฝืนพระบรมราชโองการ คือ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ รัฐมนตรียุติธรรม อย่าลืมว่ากฎหมายไม่ได้ละเว้นใคร ผิดตรงไหนก็เอาปากกามาวงเอาไว้ ความรู้ใหม่ทางการแพทย์ กรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ที่ต้องสวมปลอกคอ เพราะเป็นโรคคอดัน และที่ต้องใส่ปลอกแขนเกิดจากโรคแขนไหล ซึ่งผู้ป่วยต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ บอกตามตรงว่างงกับสองโรคที่หมอบอก เพราะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งจะได้ยินนี่แหละ ขอบอกหมอว่า ผมกินข้าวนะไม่ได้กินหญ้า มีผู้สังเกตเห็นดวงตาของนักโทษแล้วขนาดได้รับการพักโทษให้กลับบ้านได้ แต่แววตาแทนที่จะมีประกายของความดีใจ แต่กลับเห็นมีแต่ความกังวลความเครียด ตั้งแต่เกิดมาเป็นตัวเป็นตน จนมีอายุเลขเก้านำหน้า ยังไม่เคยเห็นใครที่หน้าด้านขนาดนี้เลย ยุคนี้เป็นยุคที่เลวที่สุดของบ้านเมือง ขอเรียนผู้ใหญ่ที่รักสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกท่าน ถ้าท่านจะตีเหล็กก็ควรตีตอนเหล็กร้อน ถ้ามัวรอให้เหล็กมันเย็นแล้วจะตีมันยาก ตอนนี้กระแสกำลังแรงนี่แหละประชาชนพร้อมครับ จะบอกให้ทราบว่า สวหมดวาระลงวันใด พรรคใหญ่สองพรรคจะจับมือกัน ประเทศชาติพังแน่ พรรคร่วมรัฐบาลเหมือนกันก็อย่าชะล่าใจ เขาไม่เอามาร่วมด้วยเด็ดขาดสำเนียกกันไว้บ้าง ขอเตือนความจำก่อนจบวันนี้ เวลานี้ยังผ่อนใช้หนี้จำนำข้าวอีกเก้าปีถึงจะหมด ไหนยังจะมีมันสำปะหลังยางพารา ที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทิ้งเอาไว้ ต้องผ่อนอีกห้าปี เงินจำนวนนี้ซื้อเรือดำน้ำได้สามสิบลำ กระบวนการล้มล้างการปกครองนั้นไม่ใช่สัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ เพราะถ้าเรามองดูที่หัวขบวนแล้วมีแต่คนรุ่นเก่าที่เป็นเชื้อเดนจากคนสมัยสองสี่เจ็ดห้าเป็นส่วนใหญ่ ที่ไปลากเอาเด็กที่บริสุทธิ์มาจากการศึกษาให้ตกเป็นเหยื่อต่อกฎหมาย ที่หัวขบวนมันกลัวถึงได้วิ่งหนีไปซุกต่างแดนนั่นเอง สุดท้ายวันนี้ อันตรายต่อชาติคือโรงพยาบาลตำรวจ ตรวจพบเชื้อตัวใหม่ คือเชื้อเหี้ยเชื้อห่าเชื้อโกงเชื้อนอมินีและเชื้ออีแอบ ขอให้ระวังให้ดี เข้าตาตาบอดเข้าปอดปอดแหกเข้าหน้าหน้าด้าน และถ้าเผื่อเข้าสมองจะคิดแต่เรื่องชั่วชั่วยิ่งถ้าเข้าปากด้วยแล้วจะแดกไม่หยุดเลย เอาละวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อาคม มกรานนท์ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ